โค้ชเตี้ยเล่นสงครามจิตวิทยาใส่บุรีรัมย์ถ้าแพ้ก็ไม่น่าอาย ไม่หวังแค่แต้มเดียวเตี้ยสะสมพบประเสริฐกุนซือของชลบุรี
โค้ช
FC ออกมาเปิดเผยถึงเกมที่จะต้องออกไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรับทีมมีปัญหานักเตะเจ็บค่อนข้างเยอะส่วนถ้าแพ้ก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่อย่าให้ผมชนะแล้วกัน ความเคลื่อนไหวก่อนเกมในศึกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล 2022-2023 ในเกมที่ฉลามชลชลบุรี FC จะต้องออกไปเยือนปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันที่
เต็ด
29 มกราคม 2566 ที่สนามช้างอารีนาล่าสุดโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐกุนซือฉลามชลได้ออกมาเผยถึงเกมที่จะต้องออกไปเยือนไว้ว่าทีมเป็นรองแน่นอนอยู่แล้วตัวผู้เล่นก็ไม่สมบูรณ์สุมัญญาปุริสายกับชายณรงค์พรหมศรีแก้วเจ็บจากทีมชาติไทยลงเล่นไม่ได้แน่ส่วนเจสซี่เคอร์แลนด์กับดานิโลอันเวสไม่สมบูรณ์ต้องเช็คกันจนถึงนาทีสุดท้ายว่าไหวหรือเปล่า บุรีรัมย์ชนะทุกรายการ 9 นัดติดต่อกันถ้าเราไปแพ้ก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่อย่าให้ผมชนะแล้วกันชลบุรีไปสู้อยู่แล้วแม้ว่าสู้ลำบากแต่เราจะสู้เกมนี้ไม่ได้หวังที่ผลเสมอเก็บ1แต้มถ้าไม่ได้3คะแนนก็0คะแนนไปเลย สำหรับการเจอกันเล็กแรกที่ชลบุรีสเตเดียมเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2565 ทั้งสองทีมสู้กันสุดมันมี1ใบแดง 8 ใบเหลืองก่อนฉลามชลจะเป็นฝ่ายพ่ายไป 2-3 และมีประเด็นเดือดระหว่างสะสมพบประเสริฐกุนซือชลบุรี FC กับมาซาทาดะ อิชิอิโค้ชปราสาทสายฟ้าที่ไม่มีการจับมือกันหลังจบเกมและมีวาทะต่างๆว่าเขาไม่ใช่เพื่อนผม